สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิป ได้นกใหม่มาควรทำยังไงนะครับผม มาฟังกันครับผม ได้นกใหม่มานะครับผม เราต้องใจเย็นๆนะครับผม เมื่อ เราแขวนในบ้านจนมันร้องแล้วนะครับผมเราก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่แขวนบ้างนะครับผม วันนี้ผมก็เปลี่ยนมาแขวนด้านหน้านะครับผม และนกมันก็จะติดผอมนะครับผมติดตัวเล็ก เดี๋ยวผมเอาอาหารมาให้ดูนะครับผมอาหารนี่เป็น ที่เขาใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อก่อนเลยนะครับผม ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะ ก็จะเป็นตัวเชมนะครับผมเอามาทำให้นก ใหญ่นกอ้วนนะครับผม เนื่องจากนกที่เราได้มามันจะติดผอมใช่ไหม เราต้องมาทำร่างกายก่อนนะครับผม นี่แขวนประมาณนี้เลยนะครับผม จากที่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูผมจะแขวนต่ำนะครับผม ท้ายคงจะอยู่แค่หน้าอกเลยนะครับผม คือหัวเราสูงกว่า เราแขวนให้ต่ำนะครับผม มาครับเดี๋ยวตัดไปที่อาหารที่ผมเพิ่งไปซื้อมาให้นกใหม่กินนะครับผม จากที่ผมพาไว้ให้เพื่อนๆดูนกตัวใหม่ของเราใช่ไหมครับผม มันก็จะตัวเล็กตัวผอมใช่ไหมครับผม เราจะไม่เน้นอาหารพวกวิตามินสูงเหมือนที่เคยบอกไปเลยนะครับผม เราเน้นย้อนยุคไปสมัยโบราณเลยนะ ที่เขาให้กันเมื่อเป็น10 ปีที่แล้วนะครับผมก็คือเป็นตัวเชม ตัวนี้ครับผม เชมเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูเมล็ดนะครับผมเมล็ดก็จะเป็นแบบนี้ พวกนี้มันจะโปรตีนสูงแต่ถ้านกอ้วนอยู่แล้วอย่าให้กินนะครับผม เดี๋ยวนกจะขี้คลาน <laughs> เราก็ทำให้เขาสมบูรณ์ก่อนนะครับผม เห็นไหมพอเริ่มบายใจตอนนี้ก็เริ่มเปิดดอกแล้วนะครับผม นี่คือวิธีแต่งนกใหม่นะครับผม ตอนแรกเราแขวนในบ้านให้เขาเริ่มร้องก่อนนะครับผม เราค่อยขยับมาหน้าบ้านแล้วหลังจากนั้นเราก็พาไปเที่ยว นี่คือเราไปแขวนห่างๆจากบ้านเพื่อนเราที่เราพาไปเที่ยวนะครับผม ถ้าเราพาไปแขวนใกล้เราจะโดนนกเจ้าบ้านกด ข่มนะครับผม ให้เพื่อนๆจำไว้ว่า พาไปเที่ยวก็คือพาไปแขวนนอก รั้วก็เลยก็ได้นะครับผมอยู่แบบไกลๆ ให้มันได้ยินแต่เสียงถ้ามันเริ่มร้องเราก็ ไปเที่ยวบ้านคนอื่นอีกเราแขวนไกลๆแบบนั้นอีกนะครับผม วันนี้เอาอาหารตัวนี้มาให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคน ไม่รู้ว่าเชมตัวไหนใช่ไหมครับผม ถ้าคนรู้แล้วก็รู้ไปนะครับ ผมพามาสำหรับ ให้มือใหม่ได้ดูนะครับผมว่าเชมเป็นตัวนี้แต่ถ้านกอ้วนไม่ให้กินเพราะมันจะ อ้วนเกินนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันโปรตีนสูงอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆดูนะ ถ้าใครเคยเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรมันคล้ายๆหมูนุ่มนะครับผม ถ้าสำหรับลูกนกอะไรผมจะให้กินพวกแชมป์พวก ถ้วยทองนะครับผมอาหารของเมื่อก่อนนะครับผมอาหารนกกรงหัวจุกมันก็จะมีแค่พวกแชมป์พวกถ้วยทองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันมีหลายอย่างนะขยันลิก ซูปีมาอะไรแบบผลไม้สูงมาเยอะนะครับผม ตอนนี้นกแข่งเขากินจำพวกนั้นเลยนะครับผม ลองคิดดูว่าตั๊กแตนอัดเม็ดมันยังมีเลยครับตอนนี้ อาหารให้เพื่อนๆต้องใส่ใจนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากไปแข่งสำหรับมือใหม่นะครับผม คือมือเก่าเขารู้อยู่แล้วนะครับผมไอ้นี้ผมมาแนะนำมือใหม่นะ คือเหมือนผมได้นกใหม่มาใช่ไหมมันตัวเล็กนี่ผมก็เอาอาหารมาให้เพื่อนดูนะครับคลิปนี้ นี่ แต่ถ้านกเพื่อนๆอ้วนอยู่แล้วเพื่อนๆก็อย่าให้กิน จะอ้วนเหมือนที่บอกนะครับผม นกใหม่การแต่งนกใหม่นะครับผม คือ เราแยกจากตัวอื่นนะให้ยินได้แต่เสียงเลยนะครับผม เหมือนเราแขวนไว้ชายคาหลังบ้านแบบไกลๆไม่ต้องให้เห็นตัวอื่นเลยนะครับผม แต่ถ้าเราเริ่มพาเที่ยวแล้วมันเริ่มร้องนะครับผม ไอ้ที่ผมบอกไปขั้นต้นตอนแรกเลยนะครับผมว่าเราพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนใช่ไหมนกใหม่เราเริ่มร้อง เราแขวนไกลๆนะครับผม ถ้า มือใหม่ส่วนมากผมเห็นจะจับไปแขวนเลยนะครับผมจับไปแขวนเลยเราจะโดนนกเขาร้องนะร้องข่มใส่นะครับบางทีนกที่เราพาไปแขวนมันสู้ก็จริงแต่กลับบ้านไปไม่สู้หรือว่าไม่สู้ตรงนั้นเลยก็มีโอกาสนะครับผม คลิปนี้จะมาบอก ให้ความรู้สำหรับมือใหม่มากกว่านะครับผม คือมือเก่าๆที่เขาเล่นอยู่แล้วเขาจะรู้นะครับผมว่านกไม่ควรเอาไปเทียบเลยนะครับผม แล้วก็อาหารมันมีตัวนี้นะครับผมตัวแชมป์แล้วก็ตัวถ้วยทองนะครับผมสำหรับนกใหม่ นกใหม่ส่วนมากมันจะตัวเล็กถูกต้องไหมครับผม นกมันอยู่ในป่าใช่ไหม มันหากินเองลำบากนะครับผม เพราะว่า เราเอามาเลี้ยงเห็นไหมอยู่ในกรงแต่ว่าเราให้อาหารสมบูรณ์ มันกินได้เท่าที่มันถึงอิ่มอะครับผม แต่นกที่เขาไปต่อในป่าคิดดูว่าวันหนึ่งมันจะได้หนอนกี่ตัว วันหนึ่งมันจะเจอตำลึงกี่ลูก มันก็สู้ที่ว่า มนุษย์เรา จัดให้แบบบุฟเฟ่ไม่ได้นะครับผมถึงจะจำกัดอิสระเขาแต่ว่า เรื่องความสมบูรณ์อันนี้กล้าพูดเลยนะครับผมว่า มนุษย์เราให้ได้เยอะกว่าที่เขาไปหากินเองอีกครับผม และอีกอย่างหนึ่งสำหรับ นกใหม่ย้ำเป็นอันขาดเลยนะครับผม การเทียบนกนะครับผมผมเจอเกือบ เรียกซะว่าเป็นกันทุกคนนะครับ เด็กชายๆนะครับผม ซื้อนกมา ไม่คิดอะไรเลยกูจะเทียบอย่างเดียวเลย คือกูจะเทียบกูเอาไว้เทียบไม่ได้ แต่ว่าผมก็ยอมรับนะเมื่อก่อนผมก็บ้าเทียบนะครับผม ซื้อนกมาแล้วก็บ้าเทียบนะแต่เพื่อนๆคนไหนถ้าไปขออนุญาตให้ถูกกฎหมายได้ไปขอนะครับผม มันมีเว็บไซต์อยู่ใน Google นะให้เพื่อนๆพิมพ์ เดี๋ยวผมสอนให้อีกสักคลิปก็ได้ครับผม มันจะมีไปปริ้นได้เลยนะของทางเว็บของกรมอุทยาน คือปริ้นแล้วเราไปขอกับ อนุรักษ์สัตว์ป่าใช่ไหมครับผมที่อนุรักษ์สัตว์ป่า เราไปขอได้เลยนะครับผมขอเป็นเลี้ยงนะ แล้วเราเอาเอกสารจากฟาร์มที่เราซื้อมา มันจะได้เป็นสปอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้อะไรสป44 14อะไรนี่แหละ ทำไม่ถูกก็ได้นะครับผมแต่บ้านผมนะครับเคยขอไปแล้ว5ตัว ก็คือขอนกกรงหัวจุก5ตัวขอนกบินหลา5ตัว ที่บ้านเคยขอไปเป็นเกือบ20 ปีแล้วมั้งครับ ขอตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดพ.ศ. 48รู้สึกว่าครับขอไว้ ที่บ้านขอไว้5ตัวบินหลา5ตัวนกกรง5ตัวนะครับผม มีไว้อุ่นใจกว่านะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะหาก็ ไปหาทำนะหาทำใบอนุญาตได้ถูกต้องเราจะได้เลี้ยงแบบอุ่นใจนะครับผม เพราะว่าต้นนกกรงหัวจุกก็สูงนะครับผม ให้เรามีใบอนุญาตไว้ก็อุ่นใจนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเพื่อนๆซื้อจากทางฟาร์มที่มีใบอนุญาต แล้วก็ให้เขา ขอเอกสารนะครับผมเดี๋ยวเขาจะให้มาเอง สำหรับคลิปนี้ก็เอาอาหารนกใหม่มาให้ดูนะครับผมเพราะว่านกตัวเล็กตัวอะไร เราก็กินแค่ให้ขุนให้อ้วนนะครับผมแต่ถ้านกอ้วนอยู่แล้วไม่ต้องนะครับผม นกอ้วนอยู่แล้วเพื่อนๆก็ให้กินพวก ไอ้พวกวิตามินสูงๆผลไม้เยอะๆนะครับผม บางยี่ห้อเขาจะเขียนไว้ข้างหลังนะครับผมว่าอาหารอะไรบ้าง ส่วนมากมันจะมีส่วนผสมของกล้วยของอะไรแบบนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม